สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดสูบน้ำปั๊มห้อยโข่งนะครับ สูบน้ำเติมสระโคกหนองนานะครับ กับชุดปั๊มห้อยโข่ง2แรง4แผงนะครับโมโน เราใช้ fuel cell นะครับเซตนี้390 วัตต์นะครับ อันนี้ดูดน้ำออกเต็มท่อดีนะครับผมตอนนี้อันนี้ไม่มีแดดนะครับผม หน้างานที่อยุธยาครับน้ำก็เติมโคกหนองนาให้ลูกค้านะครับตรงนี้ งานออกเป็นท่อ2นิ้วนะครับสวยงามเลยนะ นี่ก็จะเติมน้ำ โคกหนองนาลูกค้า ตัวนี้เนี่ยครับแต่ว่าเราจะเดินระยะไกลประมาณสัก300-400 เมตรนะครับผมอันนี้คือเป็นบ่อแรกนะครับของลูกค้า นะครับ มันก็จะเป็นตัวชุด2แรงนะครับติดตั้ง แรงอันนี้มีชุดกันแดดกันฝนนะครับปั๊มทำงานไม่ร้อนนะครับเมื่อก่อนลูกค้าใช้ตัวที่เป็นปั๊ม เบนซินนะครับผมสูบน้ำอันนี้ก็จะเปลืองน้ำมันนะครับผมวันหนึ่งก็ประมาณ ชั่วโมงวันหนึ่งก็500กว่าบาทนะครับไม่คุ้มครับถูกทุกวันเดือนหนึ่งก็ไม่คุ้มนะครับ ก็ติดโซลาร์เซลล์ชุดเดียวคุ้มกว่านะครับทำงานได้ ทั้งวันตลอดเวลานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงานโซลาร์เซลล์งานหอถังนะครับผมตัวนี้ก็จะสูบไปนี่นะครับ นะครับจะสูบไป เจอไปสุดโคกหนองนาของลูกค้ามุมโน้นนะครับ ระยะออกหอถังโน้นครับ ถึงนู้นเลยนะครับ ระยะไกลประมาณนี้นะครับ มีอยู่อีก3สระนะครับที่โคกหนองนาของลูกค้าฝั่งโน้นครับ อันนี้เราก็เดินระบบสปริงเกอร์ให้ลูกค้านะครับตัวนี้สปริงเกอร์ดันจากหอถังนะครับ ตัวนี้ 20-30 หัวได้สบายสบายน้ำแรงๆนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงานแท้งน้ำงานโซลาร์เซลล์นะครับผม สำหรับบ้านสวนโคกหนองนาก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม ทำงานด้วยช่างมืออาชีพนะครับผม งานคุณภาพดีแน่นอนครับ นี่เป็นรูปหัวใจนะครับ สวยงามเลย น้ำเต็มท่อแน่นอนครับ แรงครับไม่นานครับ ไม่กี่วันก็จะเต็มสระอันนี้แล้วนะ นี่ดูจากคลองชลประทานนะครับผมคลองสาธารณะนะครับตัวนี้ได้แดดทั้งวันนะครับ น้ำก็จะเติมได้ตลอดเวลานะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ